มาร้านประจำ สั่งบะหมี่เกี๊ยวต้มยำน้ำขลุกขลิกไป น่าจะได้รสชาติเดิมไม่ติดใจรสชาตินี้ไง เนี่ยอยู่
60 บาทจ้ะ
ร้านอยู่จอมเทียนซอย13นะครับ ปากซอยเลยเนี่ยติดชายหาดเลย มาแล้วด้วยเนี่ยนะแซ่บๆเลยเนี่ยโหเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า ได้มาแล้ว น้ำแซ่บๆเลยเนี่ย ชิมลูกชิ้นก่อนเลย ลูกชิ้นก็แซ่บแล้ว สั่งน้ำขลุกขลิกไป หมี่เกี๊ยว หมี่เกี๊ยวร้านนี้เขาทำเส้นไม่หนามากนะกินง่าย อร่อยเหมือนเดิมครับ หมูแดง เกี๊ยว หมี่เหลือง มับเขาให้ สดน้ำ ว้าว แซ่บแซ่บมากครับแซ่บแซ่บเลยแหละ ต้มยำนี่คือแซ่บเลย ลูกชิ้น อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยครับร้านนี้ขอเชิญนะครับผม อยู่ติดชายหาดจอมเทียน มองป้ายหมายเลข 13ไว้คือซอย 13 อยู่หน้าปากซอยพอดีเลยเนี่ยข้างหลังเป็นเซเว่น หาไม่ยากครับ ถ้าลงจากสุขุมวิทมาก็ เลี้ยวตรง ชัยพฤกษ์ เลี้ยวขวา เจอหาดปุ๊บเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆ นิดเดียวครับถึงเลยเซเว่นแรก มองป้ายซอยเบอร์ 13ไว้อร่อยครับร้านนี้มาหลายรอบ เรียนเชิญครับ